สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบพอกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพ่อศักดิ์มาบอกสู่ฟังความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าความฝันหรือตัวเลข มันสิออกมาตัวใดก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ความฝันก็คือความฝันเนาะเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆของบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องลงให้เบิ่งหรือว่าไว้ถ้าเปรียบเทียบกับเลขที่เจ้าของได้มาเพื่อมันตรงกันเพื่อมัน เฮ็ดให้เฮา ได้มีโชคนะครับเนาะอ่ะ ก่อนที่ไปฟังความฝันผู้ใดอยากได้พระบูชาหลวงปู่สวงนะครับ หน้าตักสามนิ้วครึ่งนะครับผม แอดไลน์ทักไลน์มาหาบ่าวหน่องได้นะครับเพราะว่า บ่าวหน่องก็ได้มาบ่หลายดอกครับ ก็พ่อได้เอามาไว้ถ้า อันให้ เอฟ ซี ได้บูชา ถ้าผู้ใดอยากบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของและก็ครอบครัว ก็มาทักไลน์มาถามได้นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิส่งรายละเอียดให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิเข้าพรรษาล่ะอีกบ่กี่มื้อเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไป ซื้อเทียนถวาย ปู่เพราะว่าหยังเพราะว่าบ่าวหน่องถวายตลอดนะครับแต่ว่าหลังออกพรรษานะครับหลังออกพรรษาบ่าวหน่องก็จะเปลี่ยนผ้าขาวปู่ บ่าวหน่องเปลี่ยน ปีละเทื่อ นะครับเนาะปีละครั้งเปลี่ยนผ้าขาวปู่ออกหลังออกพรรษาบ่าวหน่องก็เปลี่ยนผ้าขาวปู่ ถ้าผู้ใด อยากได้ผ้าขาวปู่ก็เดี๋ยวจังมา ว่ากันอีกทีหนึ่งผู้ละหลังออกพรรษานะครับเนาะ แต่ผู้ใดอยากได้พระหลวงปู่สวง ก็ทักไลน์แอดไลน์มาหาบ่าวหน่องได้นะครับเนาะสแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ ไอ ดี ก็ ทักมาได้นะครับเนาะอ่ะพ่อศักดิ์ครับ เวลาเพิ่นฝันนี่ คืนสองคืนแล้วล่ะแต่ว่าหังบ่ได้เจอกันกับบ่าวหน่องเพราะวันนี้เพิ่นว่า บ่าวหน่องเอ้ยพอฝันเห็นหมู่เก่าว่าซั่นฝันเห็นเสี่ยว แต่ว่าเธอเสียไปแล้วล่ะว่าซั่น เธอเสียไปแล้ว บัดนี้ ไอ้ มาหาพ่อไหม ไอ้เพิ่นก็มาเอิ้นเสี่ยวเสี่ยวว่าซั่น เสี่ยว เออเสี่ยวทางไหนน้อมาเอิ้นว่าซั่น ก็เลยเปิดประตูเฮือนไปเบิ่ง เห็นเพิ่นนั่งอยู่แค่ใต้ห่มไม้หน้าบ้าน พ่อก็เลยย่างไปส่อง เอ้า เสี่ยวกูตัวนี้เพิ่นว่า ไปจังไดมาจังไดล่ะเสี่ยวเพิ่นว่าโอ้ยเฮาคิดฮอดโตว่าซั่น เฮาก็เลยมาหาเพิ่นว่า เพิ่นก็หิวมามา เฮาซื้อกับข้าวซื้อหยังมากินข้าวนำกันก่อนว่าซั่น เพราะบัดนี้ กินข้าวกันแล้วปึ๊บ เสี่ยวเพิ่น ผู้เพิ่นตายน่ะ เพิ่นก็บอกว่า อันกินข้าวอิ่มแล้วเฮาสิเมื่อได้เสี่ยวเพิ่นว่าเฮาอยู่นำโตบ่โดนได้ว่าซั่นเอาโตคือสิเมื่อไวแต่หมอเพิ่นว่าสิเนาะ เพราะบัดนี้ เว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นก็จกไอ้กระดาษขึ้นมาเอ้ยจกกระดาษออกจากกระเป๋า แล้วก็เขียนตัวเลขลงในอันกระดาษ เอาเสี่ยวเฮาฝากให้โตเพิ่นว่าสินะ กระดาษที่เสี่ยวพอเพิ่นเขียนให้ก็คือ สี่สองห้าเก้าครับ สี่สองห้าเก้า ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง บัดนี้ อายุสุดท้ายของเสี่ยวที่เสี่ยวเพิ่นเสียเอาอายุสุดท้ายนะ อายุสุดท้าย ของเสี่ยวพ่อศักดิ์ก็คือหกสิบเอ็ดปี หกสิบเอ็ดปีนะครับอันนี้คืออายุสุดท้าย บัดนี้อายุพอ หกสิบห้าปี อย่างงงเด้ อายุเสี่ยวสุดท้ายตอนเสี่ยวเพิ่นเสียตอนนั้นพ่อก็อายุหกสิบเอ็ด เสี่ยวเพิ่นก็เสียตอนอายุหกสิบเอ็ด ผ่านมา สามสี่ ปี ตอนนี้พ่อเราอายุห้า หกสิบห้าปี แต่ว่าเลขที่พ่อเอ้พ่อเสี่ยวเพิ่นเขียนให้ก็คือสี่สองห้าเก้า เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อพิจารณาบ่าวหนองก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่าพ่อเพิ่นบอกให้ฟังแต่ว่าพ่อจำตัวเลขได้ชัดเจน พ่อก็เลยได้มาบอกให้เฒ่าใหญ่เราฟังเฒ่าใหญ่แล้วก็ว่าลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เบิ่งที่ละว่าซั่น เพื่อได้โชคเพื่อเสี่ยวเจ้าเพิ่นมาให้โชคว่าซั่นอ่ะก็บ่แน่เนาะครับเนาะ ลองครับเด้อ เลขพ่อศักดิ์ครับผีเสี่ยวมาบอกเลขครับสี่สองห้าเก้า มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ เดี๋ยวบ่าวหนองก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ได้เลขมาแล้วล่ะหลายคนแล้วก็ จีผาแดงก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะ ก็หลายคนอยู่ไอ้ เจเมืองเขมรเจเอเลขเมืองเขมรนั่นล่ะ ที่บ่าวหนองเคยลงตลอด เพราะว่าช่วงนี้มาไทยบ่ได้บ่าวหนองเอ้ยว่าซั่น มาก็ยากแฮง ก็ เฮาจังติดต่อทางไลน์กันละกัน ขนาดเข้าพรรษา เจยังบ่ได้มาเลยเพิ่นว่า เอื้อยก็บ่ได้มา เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิฝากบ่าวหนองถวายเทียนพรรษาปู่อยู่ อยู่กระท่อมนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาเพราะว่าแต่ปกติเพิ่นให้บ่าวหนองไป บ่วัดไผ่กะ วัดบรรจบก แต่ว่างวดนี้รอบนี้บ่าวหนองบ่ได้ไปไสเลยบ่าวหนองก็สิถวายเทียนพรรษาปู่อยู่ กระท่อมหลวงปู่อยู่บ้านนี่ล่ะ เมื่อถวายไสก็คือกันหมดนั่นล่ะเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดอยากถวายเทียนพรรษาปู่อยากถวาย ผ้าอาบน้ำฝนปู่หรือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญกับปู่บ่าวหนองยินดีนะครับเป็นสะพานบุญให้ เอาที่อยากทำครับ เอาที่อยากทำท่านอยากเฮ็ด บ่มีหม่องเฮ็ด อยู่ไกลมาหาปู่บ่ได้บ่าวหนองยินดีเป็นสะพานบุญให้ครับผม บ่ว่ากัน ยินดีเสมอครับถ้าทำให้ปู่หรือว่าผู้ใดอยากถวาย น้ำตะไคร่อยากถวาย ไก่ให้ตะไคร่ก็บอกได้นะครับยินดีทำให้ครับผมบอกว่าเป็นศาลแม่ฮันนี่อยากถวายชุดอยากถวายนู่นนี่นั่นเดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้ครับผมจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดครับผมเลขพ่อศักดิ์ครับผีเสียวมาบอกเลขสี่สองห้าเก้า สี่สองห้าเก้าเน้นๆครับ มักบ่มักพิจารณาเอา นะครับเนาะก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงคลิปให้เบิ่งแล้วกัน หลายคนก็ให้เลขมาแล้ว เลขผีเงินเทวดา เหมาแผงเลยครับ ซื้อแบบเหมาแผงเลยมีเท่าไหร่เอาหมดครับ ผีเงินเทวดาเดี๋ยวเพิ่นได้ตัวใดเน้นตัวใดอีกเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการ ก็เดี๋ยวอย่าลืม พระหลวงปู่ถ้าผู้ใดอยากได้ บ่าวหน่องกาสิ เอามาให้บูชานะครับเนาะ จะอยู่ที่ว่า บางคนอ่ะเพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องบ่อยากได้องค์ใหญ่เพิ่นว่าจ้ะ บ่อยากได้องค์ใหญ่อยากได้องค์น้อยๆมีบ่ รอบนี้มีให้ครับปกติองค์ใหญ่ก็สิเป็นห้านิ้ว ห้านิ้วเก้านิ้วจังซี่นะแต่ว่ารอบนี้เป็นสามนิ้วครึ่งเอาไว้ใส่ใส่หิ่งน้อยๆ ประมาณนี้ บ่าวหน่องก็ส่งไปแล้วรอบแรกรอบสองก็ส่งให้เบิดแล้ว ก็ผู้ใดอยาก บูชาอีก ก็ทักไลน์มานะครับนะอย่าลืมทักไลน์แล้วก็ add ไลน์แล้วต้องทักมานำนะครับเด้อแต่ add ไลน์ซื้อบ่ทักมาบ่าวหน่องบ่ฮู้เด้ นะครับเนาะอ่ะจะได้กัน ลองทักไลน์เข้ามาเบิ่งผีหมู่บอกเลขครับสี่สองห้าเก้า เลขพ่อศักดิ์ครับสี่สองห้าเก้าอายุพ่อศักดิ์หกสิบห้าปีอายุสุดท้ายของหมู่เพิ่นหกสิบเอ็ดปี ลองคิดพิจารณาเบิ่งเลขงวดนี้จักสิเป็นจังไดบอกว่าถือคือกันเดี๋ยวบ่าวหน่องรอเจออนเมืองเลื่อยอยู่ งวดผ่านวิ่งเก้าครับเต็มประตูเลยวิ่งเก้าเต็มๆเลยครับงวดนี้บ่ฮู้ว่าสิวิ่งตัวใด ก็ได้จังมาลุ้นกันคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาทุกประการก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดสวัสดีครับ